ผักไหมจ๊ะ เลือกดูก่อนได้เลยจ้า อุ้ยหนูจ๋าหนูอย่าแกะเลยผักเนี่ยกว่าป้าจะปลูกได้ลำบากมากเลยนะอย่าแกะเลยจ้ะหนู
เอาเนี่ยแหละป้า
20 บาทจ้ะ
ขายทำไมตั้งแพง10 บาทก็พอแล้วไหม
แต่ผักเนี่ยป้าปลูกเองกับมือไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะ ให้ป้าเถอะ20 บาทนะ
ขอโอนแล้วกันนะคะ
คือ โทรศัพท์ป้าเสียแล้วป้าก็ใช้ไม่เป็นอ่ะขอเงินสดเถอะ น่ารำคาญ
อ่ะ
แบงค์ย่อยไม่มีอ่ะจ๊ะ
ไม่มีค่ะป้า เฮ้ยป้านี่ป้าเอาแบงค์ปลอมให้ฉันได้ไงเนี่ย
มันไม่ปลอมนะ
ก็เห็นอยู่ว่ามันแบงค์ปลอมอ่ะ
แต่เงินนี่ป้าขายมาทั้งวันเลยนะ แล้วเนี่ยเงินทอนป้าก็มีไม่พอทอนให้หนูอ่ะ
ไม่พอ งั้นฉันไม่เอาละเอาตังค์ฉันคืนมาเลย
แค่ค่าผักแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง
เฮ้ยยุ่งอะไรด้วยใครกันแน่ที่ไม่มีปัญญาก็เห็นอยู่ว่าป้าเขาไม่มีเงินทอนเองอะ
แล้วมันใช่เรื่องที่เธอต้องมาทำนิสัยเสียๆกับป้าเขาแบบนี้ไหมคนเรานี่ก็แปลกเนาะซื้อของในห้างแพงๆยังซื้อได้ไม่เคยบ่นสักคำว่าแพงแต่มาซื้อของกับป้าเขา บ่นว่าแพง
แล้วมันเทียบกันได้ไหมล่ะของในห้างกับของข้างทางอ่ะมันคนละเกรดกันค่ะคุณ มันก็สมควรไหมป้าเขาอ่ะแต่งตัวก็สกปรกเหม็นก็เหม็นที่ฉันมาซื้อก็เพราะสงสารหรอกนะ
คนเรานี่มันดูจากภายนอกไม่ได้จริงๆเลยนะ หน้าตาก็ดี แต่งตัวก็ดูดีแต่ทำไมนิสัยแย่ได้ขนาดนี้ อย่างน้อย ป้าเขาก็เป็นผู้ใหญ่ควรรู้จักเคารพคนอื่นเขาบ้าง จิตใจต่ำ ไร้การศึกษา
นี่นางพวกบ้ารู้จักกันเหรอก็ไม่นี่ ลูกหลานป้าเขาหรือไงก็เปล่าแล้วมันเดือดร้อนอะไรแทนป้าเขาอะฮะ
จำไว้เลยนะ อย่ามาใช้นิสัยแย่ๆแบบนี้นอกบ้านอีกควรรู้จักผิดชอบชั่วดีบ้าง ควรมีความเป็นคนอยู่ในจิตใต้สำนึกบ้างนะเธอ
ใช่ ฉันยืนดูเธออยู่นานละ คนเราเนี่ยไม่ควรจะดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ถึงแม้ว่าฐานะจะต่างกัน แต่เราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฉันขอเตือนเธอเลยนะ ถ้าเธอไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกเนี่ย เธอจะไม่มีวันเจริญ
นี่เธอ
ทำไม แกจะเอาเรื่องกับพวกฉันเหรอ
ฝากไว้ก่อนเถอะกับพวกหมาหมูเอ้ย
เออ อย่าลืมมาเอาคืนแล้วกัน
ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขายของมาทั้งวัน ได้เงินแค่เนี้ย มาเจอแบงค์ปลอมอีกอะ
แบงค์ปลอม งั้นหนูขอดูหน่อยค่ะป้า ป้าคะ เงินนี้ไม่ได้เป็นแบงค์ปลอมค่ะ แค่เก่านิดหน่อย เดี๋ยวหนูแลกให้นะคะ
เข้าใจจ้ะหนู
ป้าคะ ส้มนี่ขายยังไงคะ
กิโลละ45จ้ะ
งั้นหนูเอาหมดนี้เลยค่ะ
อ่ะได้จ้ะ
เดี๋ยวหนูหยิบถุงเองค่ะ
หนูเอาอันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะป้า
อันนี้50 บาทจ้ะ เดี๋ยวป้าทำตังค์ให้นะ
เก็บให้หมดทีเดียวเลย สมมติว่า ไปซื้อมาใหม่ไปตรงที่ หมดแล้วอ่ะเทเลยเทเลย
ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าบัวมันตก
ยกตะกร้าเท